ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะหลังจากวางสายหมายเลขของคุณไม่สามารถโทรเข้าระบบได้เลยนะคะ
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ผมคือผมไม่แน่ใจว่า จะเป็นยังไงหรือว่าอะไร
อะไรนะคะ
เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าใครอะครับ
อ๋อค่ะดิฉันก็ไม่ทราบว่าเขาคือใครแต่เขาเป็นหน่วยเขาเป็นคนบุกเป็นผู้ร้องทุกข์นะคะโทรมาแจ้งยังข้อมูลของดิฉันดิฉันเป็นหน่วยงานรับเรื่องต้องโทรไปแจ้งคุณว่าจะระงับหมายเลขคุณเนื่องจากคุณพูดจาไม่เหมาะสม แล้วก็ต้องมีการยืนยันให้คุณโทรไปบอกว่าไปกล่อมเกลี่ยดูในเมื่อคุณกล่อมเกลี่ยไม่ลงตัวเขายืนยันมาแล้วว่าคุณไม่ยอมกับเขา คือเขาบอกว่าคุณอ่ะเขาไม่ยอมคุณเขาต้องการระงับดิฉันก็จำเป็นต้องระงับอะค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมขอทราบ ข้อมูลที่แท้จริงที่คุณโทรมาหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ ไปบอกที่เปลี่ยนซิมทัวร์ครับ
ได้ค่ะชื่อนางสาวนฤมลนามสกุลจินตนะหฤวิทย์รงณชัยณอยุธยาแจ้งรอบเดียวนะคะเป็นเจ้าที่ฝ่ายกฎหมายของโทรคมนาคมสื่อสารทางระบบอินเทอร์เน็ตเป็นเจ้าที่ฝ่ายอัยการศาลปกครองกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ ครับ
มีหน้าระงับหมายเลขของคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะหลังจากวางสายฉันนางสาวนฤมลขออนุญาตระงับหมายเลขนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับคุณ
ครับฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้วแล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
เจมส์เหรอ
ครับ
ตกลงเราเป็นแฟนกันใช่ปะ
ได้ด้วยเหรอครับแบบนี้ เอาแบบ
ฮะ
ง่ายๆเลยครับ
อะไรนะครับ
เอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ
<laughs> อ้าวถ้าอยากให้ผมยกเลิกก็ตรงนี้คือผมต้องการ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> คำว่าแฟนหนึ่งก็ดูแล take care ใจใส่
แล้วคุณอยู่ที่ไหนครับ
ไม่ใช่รับสาวแฟนตรงนี้อย่างเดียวนะ
อ่าคุณอยู่ที่ไหนครับ
นายโทรมาหาต้อง take care ต้องพาไปกินข้าวต้องพาไปอาบน้ำต้องพาไปเที่ยวต้องดูแลแล้วเราก็ต้องทำแบบนี้สำหรับกับนายด้วย
โอ้โห อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถามว่านายยินดีไหม
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับขอคิดดูก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เตรียมนายกินแล้ว
อืมแล้วคุณคือใครผมยังไม่รู้จักเลยนะครับ
นี่คือบังคับ ข้อบังคับ
คุณคือใครผมยังไม่คิดเออผมยังไม่รู้จักเลยนะครับ
ผมชื่อกาเต้ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกับคุณแหละ พูดเล่นผมอยู่นครศรีธรรมราชผมก็ไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน
อ้าว
เราไม่รู้ ชื่อกาเต้ครับอยู่นครศรีครับผม
ครับ
เห็นไว้เห็นโบนายอยู่เครื่องผมเลยโทรไปดู
อืม
ก็ในเมื่อนายเล่นตัวผมเลยบังคับว่าต้องเป็นแฟนผมเลยเข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว084คุณเรียนอะไรรักหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผมไม่เคยเรียนว่าอะไรรักครับ ผมจบจากมอครับก็ฮะ ผมจบจากไอ้โน่นไม่ได้มอจบจากศรีราชศรีบาเอ้ยโทษ มหาวิทยาลัยศรีราชครับ
อืมครับ
ว่าไง ตกลงเราคนต้องเป็นแฟนกันใช่ไหม ใช่ไหม
ครับครับไม่เป็นไรครับแค่เบอร์เดียวโอเคขอบคุณครับ
เอาไม่เป็นเหรอ
ครับ
ฮะ
ครับแค่เบอร์เดียวไม่เป็นไรครับเปลี่ยนใหม่ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ มีด้วยเหรอยัดนอกอย่างนี้ ฮัลโหลครับ
เราคนต้องจบกันแล้วฮะ
ครับผม
ตรงนี้ปะ เดี๋ยวนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล อ้าว
ครับผม
แล้วก็กลับกันแล้วนะบ๊ายบายครับนายไม่อยากรู้จักผมเองช่วยไม่ได้นะผมอุตส่าห์ง้อนายอยากเป็นแฟนผมแล้วนะเราจะได้ทำความรู้จักกันเยอะกว่านี้แต่นายท้าผมให้ระงับเบอร์นายเองผมก็ช่วยไม่ได้นะหมายว่า
ผมไม่ได้ท้าคุณให้ระงับนะครับแต่ผมคงไม่เป็นไปเป็นแฟนกับคนที่ผมไม่รู้จักเลยนะครับ
อะไรนะครับ นายท้าผมเองผมแค่ล้อเล่นนะว่าเราคงเป็นแฟนกันนะนายก็แค่ไม่ยอมรับผมถ้านายบอกว่าได้ครับผมก็อาจจะดีใจที่นายไม่รังเกียจผมผมเป็นคนสนุกเฮฮานี่แหละแต่นายเป็นคนที่ไม่อยากรู้จักผมผมก็ขอโทษด้วยที่ผมต้องระงับไปแล้วนะครับยังไงเราก็จบกันดีๆเนาะแต่ว่าเบอร์นายไม่โทรเข้าโทรได้แล้วนายคงบอกแล้วว่าเป็นเบอร์เดียวที่นายไม่สนใจ เนาะ โอเคงั้นผมไม่กวนนายนะครับเพราะผมระงับไปแล้วนะ ไม่เป็นใจนะแต่ผมไม่กดผมนะ ฮัลโหล
ครับ
นายผมไม่กดผมนะ
แล้วถ้าบอกว่าโกรธอ่ะ
โกรธก็ผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะนายเป็นคนต้องการเองผมบอกแล้วว่านายต้องเป็นผมนะผมล้อเล่นนายก็ทำเป็นปฏิเสธไม่เหมาะสมผมไม่ชอบ นายบอกเองว่านายไม่เตะ
แบบนี้ได้ด้วยครับ
แต่ว่านายไม่เตะมันนายบอกว่านายจะ นายไม่กลัวจริงนะทีเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ได้สิถ้าเราจะจีบกันอะถ้าคนจะจีบคนอะ ถ้าผมจะจีบนายผมต้องทำได้
อืมแล้วคุณไม่เคยรู้จักผมมาก่อนแล้วคุณจะจีบผมยังไง
มันต้องลองทำแหละ
แล้วผมไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนแล้วคุณไม่เคยรู้จักผมมาก่อนแล้ว มาจีบกันเนี่ยนะ
พอเราจีบไปดูก่อนไง พอจีบไปแล้วติดไงติด ก็ดีใจไง
อืม
โอ้แต่ว่านายคงเปลี่ยนคำพูดไม่ได้แหละพอเรางับไปแล้วจะมาจีบเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วแหละ
อืม
จะกลับมาขอเป็นจีบใหม่ได้ไหมได้ก็คงไม่ได้แหละครับ
อืม
ตรงคาเต้แจ้งระงับยืนยันไปแล้วว่านาย ขู่เองว่านายไม่กลัว แค่สิ่งเดียว
อืม
นายก็คงไม่โกรธคุณนะเพราะนายเป็นคำตัวตัวเองนะ
ครับ
ผมชอบนายนะบ๊ายบาย
ฮัลโหลครับ
ค่ะเขาแจ้งยกเลิกการระงับหมายเลขท่านนะคะเนื่องจากประเด็นใดฉันไม่ทราบข้อมูลค่ะเขาแจ้งข้อมูลมาแค่เป็นเหตุผลว่า คุยเข้าใจแล้วขออนุญาตยกเลิกค่ะ ตรงนี้ฉันไม่ทราบข้อมูลนะคะแต่ว่าตรงนี้ทางเจ้าที่ไม่มีการระงับหมายเลขท่านแล้วค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไม่ค่อยได้ยินเลยครับพอดี
ค่ะ
มันสัญญาณขาดหายนะครับ
ค่ะบอกว่าตรงนี้มีคน เขาโทรมาแจ้งยกเลิกการระงับหมายเลขท่านแล้วค่ะเนื่องจากเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่า เขาคุยเข้าใจกับคุณแล้วนะคะแต่ฉันไม่ทราบข้อมูลว่าเพราะเหตุไหนที่เขายกเลิกค่ะนะคะเขาจะแจ้งข้อมูลในลายลักษณ์อักษรแจ้งเอกสารมาว่า คุยเข้าใจแล้วกับหมายเลขท่านเขาเลยยกเลิกการระงับหมายเลขคุณค่ะ
อืมแล้วก็
ค่ะ เอาไม่มีผลอะไรกับเราหมายเลขคุณแล้วค่ะ
อ๋อครับผมแล้ว
คุณสุรศักดิ์แก้วเกื้อได้ยินชัดเจนไหมคะ
อะไรนะครับ
คุณสุรศักดิ์แก้วเกื้อได้ยินชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแทนดิฉันนางสาวนฤมลแจ้งข้อมูลครบถ้วนขอรับเคสท่านอื่นต่อนะคะ
ครับผมแล้วไม่ทราบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเวลาผมจะโทรไปเหมือนเวลาคุณไม่รับสายผมจะโทรไปแจ้งแบบนี้ได้ไหมครับ
ค่ะสวัสดี ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าเบอร์อะไรครับช่วยบอกเบอร์หน่อย
02 ค่ะ
02เดี๋ยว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 ครับ
299 9994ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพอดีไม่ได้เมม02
299
299
9994ค่ะ
99
94ค่ะ
94
ถูกต้องค่ะ
02 299 9994นะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
ในเวลาทำการนะคะแต่ว่าหลังนอกเวลาทำการจะมีเจ้าที่รับเรื่องและติดต่อกลับอย่างเดียวแบบนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มัน คือผมเมมผิดนะครับ
02 299 9994ค่ะคุณดิฉันต้องรับเรื่องขั้นต่อไปค่ะ
02 299 9 9 02 299 9994ครับ